กิจกรรมความเพียรสีครั้งที่21วันที่12บองเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้กนี้ วันที่12เดือนธันวาคมพุทธศักราช2517เป็นวันที่21ที่ข้าพเจ้านาสิทธิพงศ์มสมนุกถาวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมต์ต่างๆเพื่อถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอด อีพีหนึ่งชุมนุมเทวดาบทสวดมรสการพเจ้าบทสวดไตสนาคมสัจจิริยาคาถาสัตมันตาจักกวาเรสุอัตตาขันตุธิเอวตา म मुनी चुनुखमो कथ सखे काेलिशिखर तथे चंतलिखे विमानी दीपे लथे คะเมตาลุนักข้านเคหวัตถุไมิเขตเตุมมาจยันตุเทวาสารธาลวิสเมยัคคันธา santikeyang yang muniwara, cenang sa me sunan karo ayam hathanta, tamat karo ayam hathanta, tamat พาทันตานะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ udang serenang kaca ami, temang serenang kaca ami, sangkang serenang kaca ami, udang serenang kaca ami, do temang serenang kaca ami, do tiampi sangkang serenang kaca ami, tadiyampi udang serenang kaca ami, temang serenang kaca ami Tati yampi sangkang saranang kacahmi Nati me saranang anjang Utho me saranang walang Ete nasa cawat So tite hontu sapada Nati me saranang anjang Ammo me saranang walang etaina nasa cawat so ท nah, like, e so, <ke> ิเมหุตุสับดานาทิเมสรางนางอันยังสังโฆเมสรางนางวรางเอตนาสัจวัชนา so ทิ่เมหุตุสับดาจบ ep หนึ่ง